ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน
สุขดีกว่า ประณีตกว่าสุขนี้ กามสุข กามคุณห้าประการมีอะไรบ้าง คือ หนึ่ง รูปที่พึงรู้แจ้งทางตาที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจชวนให้รักชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัด สอง เสียงที่จะพึงรู้แจ้งทางหู สาม กลิ่นที่จะพึงรู้แจ้งทางจมูก สี่ รสที่จะพึงรู้แจ้งทางลิ้น ห้า โผฏฐัพพะที่จะพึงรู้แจ้งทางกายที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจชวนให้รักชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัด สุขโสมนัสที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยกามคุณห้าประการนี้เรียกว่ากามสุข เพราะสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานที่มี วิตกวิจารปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่นี้แลชื่อว่าสุขอื่นที่ดีกว่า และประณีตกว่าสุขนี้ เพราะวิตกวิจารสงบระงับไป ภิกษุในธรรมวินัยนี้บรรลุทุติยฌาน มีความผ่องใส ในภายใน มีภาวะที่จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิอยู่ บรรลุตติยฌาน บรรลุจตุตถฌาน อยู่ เพราะ ล่วงรูปสัญญา ดับปฏิฆสัญญา ไม่กำหนด นานัตตสัญญา โดยประการทั้งปวง บรรลุอากาสานัญจายตนะฌาน อยู่โดยกำหนดว่า อากาศหาที่สุดมิได้ เพราะ ล่วงฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุวิญญาณา จายตนะฌานอยู่ โดยกำหนดว่า วิญญาณหาที่สุดมิได้ เพราะ ล่วงฌาน ได้โดยประการทั้งปวง บรรลุอาจินจัญญา ยตนะฌานอยู่ โดยกำหนดว่าไม่มีอะไร เพราะล่วงฌานได้โดยประการทั้งปวง บรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ นี้แหละชื่อว่าสุขอื่นที่ดีกว่าและประณีตกว่าสุขนี้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาสิทธินี้แล้วท่านพระอานนท์มีใจยินดีชื่นชม พระภาสิทธิของพระพุทธเจ้า ดังนี้แล อานนท์เป็นไปได้ที่อัญญเดียรถีปริพาชกทั้งหลายจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เป็นไปได้หรือ เป็นไปได้อย่างไรที่พระสมณโคดมกล่าวสัญญาเวยิตนิโรธ และบัญญัติสัญญาเวทยิตนิโรธนั้นไว้ในสุข อานนท์ อัญญเดียรถีปริพาชกทั้งหลายผู้กล่าวอย่างนี้ เธอทั้งหลายพึงค้านว่า ท่านทั้งหลายพระผู้มีพระภาคไม่ได้ทรงหมายถึงสุขเวทนา เพียงอย่างเดียวแล้วบัญญัติสัญญาเวทยิตนิโรธนั้นไว้ในสุขเลย แต่บุคคลย่อมประสบสุขในฐานะใดๆมีสุขในฐานะใดๆ พระตถาคตจึงทรงบัญญัติฐานะนั้นๆไว้ในสุข พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาสิทธินี้แล้วท่านพระอานนท์จึงยินดีชื่นชมพระภาสิทธิของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล สุขดีกว่ายิ่งสุขมีนี้ไฉน สุขยิ่งไปให้ใหญ่ยิ่งกว่าสิ่งนี้ สุขเลิศสิ่งยิ่งกว่าสุขยังสุขมี สุขว่างนี้มีเลยให้ ไร้สิ่งวัด รูปรู้แจ้งแห่งทางตาน่ารักใคร่ รูปพอใจชวนให้รักชักกำหนัด รูปพึงใจปรารถนาพาจิตมัด รูปกำหนัด มัดติดใจให้ติดตา เสียงก้องจิตติดในหูให้รู้แจ้ง เสียงเป็นแห่งแทงจิตใจให้สุขหา เสียงสนอเพราะยวนใจให้ติดพา เสียงกามาพายวนจิต ติดหูใจ กลิ่นยวนยินถวิลต้องข้องจมูก กลิ่นรักปลูกสุขตรึงใจถวิลให้ กลิ่นเคยสูดดูดดื่มด่ำนำกลิ่นไป กลิ่นพอใจให้สุดล้ำจำมิวาย รสเคยลิ้มชิมลิ้มรส สดชื่นลิ้น รสยวนยิน กินราบรื่นชื่นจิตให้ รสกามต้องข้องติดลิ้น ยินดีใจ รสกามใคร่ให้ติดต้อง คลองลิ้นมา โผฏฐัพพะประชิดกายให้สัมผัส ผัสสะจัดมัดจิตกายให้ใฝ่หา กายชิดกายให้อบอุ่น คุณกามา จิตกายพาหาอบอุ่น คุณกามกาย สุขที่เห็นเป็นไปยิ่งสิ่งกามนี้ สงัดมีหนีจากกามอกุศล ปฐมฌานผ่านวิตก ยกทวนบน วิจารพ้นวิเวกจบสงบดี มีวิตกยกขึ้นนำทำทวนพิษ วิจารจิต พิจารณาพาวิถี จิตสงบพบทางวัดสงัดดี ทำวัดนี้ทุติยฌานผ่านผ่องไป รูปสัญญาปฏิฆสัญญาพาล่วงดับ นานัตตลับกับสัญญามาล่วงให้ จิตบรรลุอากาสานัญจายตนะไป กำหนดให้อากาศดุจสุดไม่มี วิญญาณัญจายตนะฌานนั้นมีอยู่ สิ่งอื่นผู้ดูหาสุดหยุดอยู่ที่ อาจินจัญญตนะฌานนั้นไม่มี สุขเห็นนี้ยังมิสุดดุจยิ่งไป เนวสัญญานาสัญญายตนะมียิ่ง สุขล่วงสิ่งอิงสัญญาหาฌานไหน อีกสัญญาเวทยิตะนิโรธไป สุขสุดให้ไปถึงสุด ดุจกว่าใคร